วันนี้นะคะเรามาที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะมาอยู่คุณยายแกะนะคะ คุณยายแกะเป็นเหมือนมัคคุเทศก์น้อยนะคะ ของที่นี่เราสามารถถามคุณยายแกะเป็นภาษาอังกฤษได้ต่างๆถ้าสมมติฝรั่งมาซื้อกล้วยจะพูดว่าไงคะคุณยายแกะ
Banana egg
อะไรนะคะ
Banana egg
ถ้าเป็นฝรั่งเศสเหรอคะ
ก็ภาษาเดียวกันนั่นแหละจ้ะ
โอเคค่าถั่วเหรอคะ
Peanut
Peanut ถ้าเป็นภาษาฝรั่งเศส
กระแตแวด
กระแตแวดอีกรอบนึงสิคะ
กระแตแวด
ถ้าเป็นพุทรา
พุทราไก่ก็บอกว่าจูจุจุบ
จูจูจุกจูจูจุบนะคะ แล้วถ้าเป็นนั่นล่ะคะ
Sticky rice
Sticky rice แปลว่า
ก็เก็บว่าว
ข้าวเกรียบว่าว sticky rice
มันเป็นแป้งข้าวเหนียว
มันเป็นแป้งข้าวเหนียวผสมกับอะไรคะ
ผสมกับน้ำอ้อย
ผสมกับน้ำอ้อยค่ะ
เอาข้าวเหนียวไปนึ่งแล้วนึ่ง
เอาขนมนึ่งแล้ว
แล้วก็เอาไปตำ
อือฮึ
ตำแล้วก็เอาเคี่ยวน้ำอ้อยแล้วก็น้ำอ้อยใส่
ค่ะ
ใส่แล้วก็นวดให้กินกันแล้วก็ซิมมาหวานแล้วก็ควักออกมามาปั้น มันไล่ตากแดด sticky rice อ่ะ
โอเค sticky rice มาตักแดดโอเคอาทวนทีละคำหนึ่งสองสามกล้วย
Banana egg
ถั่วลิสง
Peanut
พุทรากวน
จูจูจุบ
เขาเก็บว่า sticky rice โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
Sticky rice
ใครสนใจที่จะมาเที่ยวที่เมืองอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเชิญมานะคะ อาจจะได้มาพบกับคุณยายแกะในรอบหน้านะคะ วันนี้เราสองคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
<laughs>